ปลาเอือบ เห็ดนางฟ้า นี่นี่นี่ เห็ดนางฟ้า ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆศิริสามร้อยสิบห้าวัน วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินชมตลาดนะครับเอ่ออำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมตลาดกันครับ เดี๋ยวตามผมไปดูบรรยากาศในตลาดกันครับ ไปกันครับ สำหรับตลาดแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ของเอ่อกินของใช้นะครับของ เอ่ออำเภอสิรินธรนะครับ ก่อนที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมี สถานที่นะครับให้ ฝากท้องนะครับ ตลาดก็จะเปิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตลาดกันนะครับ คนจับจ่ายใช้สอยก็ เยอะพอประมาณนะครับสำหรับ ของตลาดอำเภอสิรินธรนะครับ ก็จะมีของซื้อของขายแม่ค้าเยอะ เราก็จะเป็นปลาทู ปลาทูนานะครับ ขายมีอาหารทะเลนะครับ ก็บรรยากาศ ค่อนข้างจะคึกคักนะครับ ของการกิน สำหรับอำเภอสิรินธรก็จะเป็นตลาดอ่าเป็นอำเภอที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มีอาหารทะเลนะครับ มีอาหารทะเลมีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลานิลย่าง นะครับ ปลาย่าง ปลาดุกย่าง เราก็จะมีผัก มีผัก มีหมู มีปลาทู ครับ มีผัก มีอาหาร เรามีผลิตภัณฑ์ที่ สมุนไพรนะครับ มีผักมีอาหาร ผลไม้
ค่ะต้นละสามบาทก็มีห้าสิบก็มีหกสิบก็มีแล้วแต่ต้นมันค่ะ ทำในต้นไม้ก็โอเคค่ะป่าที่หอเนาะมันอุบิเหตุ ค่ะค่ะ
อาหารการกินก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆนะครับ มีดอกไม้ไหว้พระนะครับ มีอาหาร ปลาเอือบ เห็ดนางฟ้า นี่นี่นี่ เห็ดนางฟ้า สำหรับตลาดสิรินธรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ชุมชนเอ่อไม่ค่อยใหญ่ นะครับ สำหรับร้านนี้ก็จะขายแต่ผลไม้ ผลไม้เยอะนะครับ สำหรับอาหารเย็นวันนี้ก็จะได้ปลาทูนะครับ แล้วก็ปลา ปลาเอือบนะครับ จะไปนึ่งนะครับ มีผักสำหรับอาหารวันนี้ ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆมาชมตลาดนะครับ สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนจากกัน อี พี นี้ก็ ให้เพื่อนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ที่ได้เข้ามาชม คลิปวิดีโอดีๆที่ผมพาเพื่อนๆได้ได้ชมบรรยากาศนะครับ ในคราวหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปชมอะไรอีกก็คอยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมศิริ สามร้อยสิบห้า วันได้ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
I need your love, I need your.